โอเค ก็เรื่องจำนวนจริงเนาะเรามาถึงข้อที่ห้าแล้วคือเรื่องของช่วงนะครับที่ครั้งที่แล้วเราจบไปตรงนี้แหละ เอ่อสัญลักษณ์ อันอันแรกเนี่ยที่อยากให้ดูคืออยากให้ดูเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ ไอช่วงเปิดคือวงเล็บเปิดเห็นป่ะวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดนะครับวงเล็บนะ คำว่าช่วงเปิดหมายความว่าไม่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ คือ x อยู่ระหว่างถ้าเป็นภาษาไทยนะตรงนี้จะเขียนว่าระหว่าง ระหว่าง นะครับ ระหว่าง ก็คือช่วงเปิด ก็คือเครื่องหมายนี้ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็คือ เอ่อวงกลม สีขาว นะครับ นี่คือความหมายในภาษาไทยเนาะช่วงเปิดคือระหว่าง คือเครื่องหมายที่ไม่มีเท่ากับแล้วก็วงกลมสีขาวสัญลักษณ์ก็คือเป็นวงเล็บ นะครับวงเล็บ อย่างนี้นี่คือเรียกว่าช่วงเปิด นะครับ ทีนี้ ช่วงปิดช่วงปิดคืออันล่างสุดเลยช่วงปิดคืออะไร ช่วงปิดคือตั้งแต่ครับภาษาไทยเรียกว่าตั้งแต่ นะฮะ เรียกว่าตั้งแต่ เราเรียกมันว่าช่วงปิด นะครับ สัญลักษณ์ก็คือต้องมีเครื่องหมายเท่ากับครับ โอเคไหมแล้วก็ถ้าเป็นช่วงจะเป็นสีดำครับ วงกลมสีดำ แล้วสัญลักษณ์ของการเขียนช่วงก็คือเป็นวงเล็บก้ามปูครับ นี่เรียกว่าช่วงปิด โอเคไหมอืม ช่วงเปิดระหว่างช่วงปิดตั้งแต่ ทีนี้ ถ้าที่โรงเรียนเราสอนเป็นภาคภาษาอังกฤษพี่ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรก็เดี๋ยวลองไปเรียนดูก่อนนะว่าใช้คำว่าอะไร นะฮะ เอ่อแล้วมันก็มีตรงกลางสองข้อก็คือช่วงกึ่งเปิดกึ่งปิดใช่ป่ะอ่าก็ข้างหน้าเป็นวงเล็บข้างหลังเป็นก้ามปูอย่างเงี้ยมันก็เป็นสีขาวสีดำนะครับหรือสีดำสีขาวอะไรประมาณนี้อ่าแล้วพี่ save screenshot อันนี้ไปให้ด้วยเพราะว่า ภาษาไทยเนี่ยมีผลนะ จากที่เราทำคณิตศาสตร์มาแล้วเราพบว่า เอ่อนักคณิตศาสตร์ชอบใช่ป่ะชอบให้เราแปลไทย <laughs> เป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับ เพราะนั้นบางทีโจทย์ก็บรรยายมาเป็นภาษาไทยเลยตัวเลขนี้นับค่าตั้งแต่เลขสองถึงเลขห้าอะไรเงี้ยก็แปลว่าสองก็เอาห้าก็เอาสาม สี่เอาหมด สองจุดห้า สองจุดสอง สองจุดเจ็ดอะไรเงี้ยเอาหมดนะครับ โอเคไหม เอาละนี่แค่สัญลักษณ์เอาไปต่อ ทีนี้จากช่วงเมื่อกี้มันมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่าช่วงอนันต์ครับผม ช่วงอนันต์คือไปถึง infinity เลยณณตอนนี้เราเข้าใจคำว่า infinity ไหมอืมพี่ถามแล้วนะ เราเข้าใจคำว่า infinity ไหม
เอ่อไม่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 ค่ะ
infinity คืออะไร ไอ้เลขแปดนอนตะแคงคืออะไร
คือบอกว่าเอ่อไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุด โอเคเอ่อมันมีสัญลักษณ์สองตัวที่คล้ายๆกัน คืออันนี้ ที่มันไม่ไม่บรรจบ อันนี้เรียกว่าอะไรรู้เปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ แต่อันนี้เรียกว่า infinity นะฮะ คืออนันต์ อันนี้แปลว่าอนันต์ อันนี้เรียกว่าแปรผันครับ
อืม
เดี๋ยวจะได้เรียน เหมือนเหมือนจะเคยเรียนไปหน่อยหนึ่งแล้วป่ะ ตอนมอต้นอะเรียนไหม
เอ่ออันนั้นยังไม่เรียน
ไม่ได้เรียนนะ อ่าโอเค ไม่เป็นไร เอาไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเรียน เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์มันคล้ายๆกันนะ infinity น้องต้องบรรจบครับ ต้องต้องต่อเนื่องอ่ะ ต้องต่อเนื่อง ถ้าถ้าเราไปดูในเอ่อในหนังหรือว่าในสารคดีมันจะมีการที่เอาริบบิ้นมาบิดหนึ่งทีพัวนะครับ แล้วก็เอาหัวกับหางมาต่อกัน มันจะเป็นรูป infinity ความหมายคือถ้าเราเป็นมดนะ ถ้าเราเป็นมดนะ แล้วเราเดินอยู่บนริบบิ้นอันนั้นอะที่ถูกบิดหนึ่งที เอาหัวกับหางมาต่อกันนะครับ เราเป็นมดนะ เราจะเดินอยู่บนริบบิ้นได้ทั้งสองข้างของริบบิ้นเลย และไม่จำกัด คือเราจะเดินไปเรื่อยๆเลย infinity <laughs> นี่คือความหมายของสัญลักษณ์นี้ อืม ดังนั้นอนันต์หรือว่า infinity เนี่ย มันต้องชิดติดกันนะครับ ชิดติดกันนะเอ่อหลายๆ คนจะเขียน infinity ผิดดันไปเขียนอย่างนี้ คือไม่ติดกันนะครับ อันนี้เรียกว่าแปรผันนะ อันนี้คือเขียนผิดนะเอาล่ะ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของ infinity เนาะอืมเอ่อช่วงเนี่ยก็เป็นถึง infinity ได้เหมือนกันนะฮะ เอ่อแต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงขอขอคุยเรื่อง infinity อีกนิดนึง เมื่อกี้ลืมคุยให้ครบ พี่มีคำถาม infinity บวกหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็ก็ infinity ลงไป
อ่าก็อนันต์ แล้วถ้าเกิดอนันต์ลบหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็ยังเป็นอันนั้นอยู่
ก็ยังเป็นอนันต์ เอาใหม่ ถ้าเกิดพี่บอกว่าอนันต์คูณหนึ่งได้เท่าไหร่ เอ้ย พูดผิด อนันต์คูณ x อนันต์คูณสี่ก็ได้อะอนันต์คูณสี่ได้เท่าไหร่
เออ เออ
ได้สี่อนันต์ป่ะ
ก็อันนั้น
ก็ยังได้อนันต์นะ จริงๆตรงเนี้ยควรเขียนว่า อนันต์คูณ x ก็ต้องได้อนันต์ โดยที่ x ต้องไม่เท่ากับอะไร
อ่า
โอเคไหม พี่เขียนอย่างนี้เข้าใจไหม
อ่า
อืม นะฮะ เอ่อ อันเนี้ย อันเนี้ย เป็น เป็นประโยคทางคณิตศาสตร์ถูกป่ะ ถ้าเด็กมอต้นมาเห็นน่ะ เขาก็จะงงนะ แต่ว่าเรา เราเรียนเรื่องพวกนี้มาบ้างแล้วใช่ป่ะ โดยที่ x มีเงื่อนไข เราก็จะเข้าใจได้ ทีนี้ เอ่อ พี่ถามใหม่ อนันต์หาร x ได้อะไร
อนันต์หาร x
อืม
ก็อนันต์
ก็ได้อนันต์ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่า x ห้ามเป็นอะไร
ศูนย์
จริงเหรอ ได้ x ห้ามเป็นศูนย์ และ x ห้ามเป็นอะไรอีกตัวหนึ่ง โอเคไหม
อ่าฮะ
อืม เพราะอนันต์หารอนันต์ได้หนึ่ง <laughs> ถูกป่ะ แต่จริงๆมันจะบอกว่าได้หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันเนี้ยถ้าถ้าครูเราเป็นจบคณิตศาสตร์โดยตรงนะ ช่วยไปถามครูหน่อยว่ามีทฤษฎีไหนที่ที่บอกว่ามันได้อะไร <laughs> นะครับ พอดีพี่ไม่ได้จบคณิตศาสตร์โดยตรงนะ พี่ไม่ได้เรียนทฤษฎีลึกๆระดับพวกนี้นะฮะ แต่คิดว่าสองตัวนี้มันไม่ใช่นะครับ ยังไงก็ลองไป ดูเพิ่ม อันนี้เล่าเฉยๆในเรื่องของคำว่าอนันต์นะ เอาล่ะ เพราะนั้นเรามาดูต่อฮะ เอ่อ A ช่วงเปิดจนถึงอนันต์เนี่ยมันจะเป็นขาวๆที่ A ครับ แล้วไปข้างขวาครับ อนันต์ไปสองได้ได้สองข้าง คือข้างบวกกับข้างลบนะ A ช่วงปิดคือเอา A ด้วยนะ สีดำๆเห็นเปล่า นะฮะ เอ่อลบอนันต์จนถึง A ครับ ก็คือเป็น x ที่มีค่าน้อยกว่า A นะครับ ลบอนันต์จนถึง A ที่เป็นช่วงปิดครับ ก็คือ เอ่อ x ที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ A นะ ช่วงปิดเป็นสีดำนะครับ จากอนันต์จนถึงอนันต์เลยเป็นเซตของจำนวนจริง จริงๆแล้วเซตจำนวนจริงต้องเขียนอย่างนี้ สองข้างเลย นะครับ สองข้างเลย เห็นไหม มันหายไป เส้นมันหายไปนะ ต้องพุ่งไปสองข้างเลยนะครับ พี่มีคำถาม ถ้าน้องสังเกตน้องจะเห็นว่า อนันต์ใช้คู่กับ วงเล็บเปิดเสมอ ไม่เคยใช้คู่กับปีกาเลย เอ่อ พูดผิดไม่เคยใช้คู่กับก้ามปูเลย คำถามคือทำไมฮะ
มันเป็นแบบว่าอีกความหมายหนึ่ง
หรอมันมันความหมายนึงคือยังไงมันต่างกันยังไง
ไม่รู้ครับอันนี้เดา
เออเออว่ามาว่ามาอ่ะเดามา
คือบอกว่า มันน่าจะบอกว่า ใช่แบบว่าคนละสถานการณ์เพราะว่าคือมันแบบ อาจจะทำให้แบบว่ามันแบบไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ว่า แต่ว่าก็ ก็ ก็ไม่รู้ว่าคือว่าตรงไหน
อ๋อใช่ไม่รู้ว่าคือตรงไหนครับผมเพราะนั้นใช้ด้านขวาไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือตรงไหน เอ่อเนื่องจากว่า อนันต์บวกหนึ่ง ดันเท่ากับอนันต์ แล้วแล้วแล้วตกลง อนันต์คือตรงไหน <laughs> ไม่รู้ว่าคือตรงไหนครับใช้กับช่วงปิดไม่ได้ครับผมจะไปเติมจุด ทึบๆที่ infinity อย่างเงี้ยไม่ได้ครับไม่รู้ว่าคือตรงไหน ดังนั้นมันจะใช้กับช่วงเปิดเท่านั้นนะ infinity หรือว่าอนันต์เนี่ยนะครับ อ่ะไป อันนี้เราจะเริ่ม เข้าสู่กระบวนการที่ ใกล้จะ เป็นคณิตศาสตร์แล้วนะ อ่าใกล้จะคิดเลขแล้วคือที่ผ่านมาเราเรียนทฤษฎีนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราเรียนทฤษฎีอีกหนึ่งตัวคือเรื่องของค่าสมบูรณ์ แล้วเขาก็จะเปิดเปิดฉากให้เราคิดเลขละนะฮะ ในในเรื่องนี้ คิดเลขก็คือจะใช้ความรู้ตอนม สาม เป็นพื้นฐานเลย นะฮะม สาม เราเรียนเรื่องอะไรบ้างที่เป็นพิชคณิตเรารู้จักคำว่าพิชคณิตไหม พิชคณิตคืออะไรครับ
เลขแบบว่าที่แบบว่าไม่ใช่เลขวะ
เลขที่ไม่ใช่เลข <laughs> เป็นยังไงเลขที่ไม่ใช่เลข
ก็คือเป็นแบบว่าโจทย์เลขที่แบบว่า ที่แบบว่า เป็นแบบว่าพวกแบบว่าสมการอะไรพวกนี้ที่
อ่า
ที่แบบว่า มันแบบว่าไม่มีตัวเลขอะ
โอเค ก็คือพวกตัวแปรใช่ไหม x y หรือว่ามีตัวเลขด้วยก็ได้บวกห้าบวกสองอะไรอย่างงี้ x กำลังสอง y กำลังสามอะไรอย่างงี้ได้หมดถูกป่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมพิชคณิตแล้วเลขาคณิตคืออะไรครับ
อ่า เลขาคณิตก็คือเป็นแบบรูปทรง
อ่ะรูปร่างรูปทรงใช่ไหมอ่าอย่างงี้นะให้หาพื้นที่พีทาโกรัสใช่ไหมฮะเอ่อให้หา อะไรนะปริมาตรของรูปบากใช่ไหมฮะ พวกนี้รูปร่างรูปทรงเอ่อมีเส้นกราฟมาให้พิกัด x y นะ ให้วาดกราฟพาราโบลาอะไรอย่างนี้พวกนี้เป็นเลขาคณิต ถูกไหม มีพิชคณิตเลขาคณิตนะครับ เอาละมา ค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์คืออะไรฮะค่าสมบูรณ์ของจำนวนจริง a เขียนอยู่ในรูปสัญลักษณ์คือ a แล้วก็มี สอง สองอันมีข้อ ข้อ ข้อขวาง a เอาไว้นะครับ ค่าสมบูรณ์ a มีได้ทั้งหมดสามค่าครับมีได้สามแบบครับ เราค่อยๆดูนะสามแบบคือแบบที่หนึ่งคือเมื่อ a มากกว่าศูนย์ครับคือ a เป็นเลขบวกเช่น เช่น ค่าสมบูรณ์หรือว่า absolute ห้า มีค่าเท่ากับห้าครับ นะ a เป็นเลขบวกนะเลขห้าเป็นเลขบวก ก็มีค่าเท่ากับ a เลย ค่าสมบูรณ์ที่เป็นเลขศูนย์ครับ absolute ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ครับผม โอเคไหมจริงๆแล้วอ่ะเงื่อนไขบนน่ะ เงื่อนไขบนอ่ะ เงื่อนไขเนี้ย พี่เอามารวบกันก็ได้ก็คือ a มากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ โอเคไหมมากกว่าเท่ากับศูนย์ นะพี่รวบก็ได้บางตำราเขียนรวบเลยนะฮะพี่ไม่รู้ว่าโรงเรียนเราจะสอนแบบสามเงื่อนไขหรือว่าสองเงื่อนไข ถ้าเป็นสองเงื่อนไขคือจะต้องเขียนเป็นสีแดงคือ a มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้มันจะมีกรณีลบครับคือ a น้อยกว่าศูนย์เช่นค่าสมบูรณ์ของลบห้าเงี้ยจะมีค่าเท่ากับห้าเหมือนกันครับผม ซึ่งไอ้ห้าข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากลบของลบห้าครับ เก็ตไหม
ครับ
อืม นะฮะ ลบของลบห้าครับมันคือเงื่อนไขสุดท้ายครับคือ a เมื่อมันน้อยกว่าศูนย์คือ a มันติดลบใช่ป่ะค่าสมบูรณ์จะได้ค่าลบของเลขลบนั้นลบเจอลบกลายเป็นบวกครับก็คือเป็นเลขห้าครับ เห็นไหมก็คือเป็นเลขห้าตรงนี้ครับ หรือพูดง่ายๆคือค่าสมบูรณ์เวลาถอดค่ามาแล้วจะได้เลขอะไรเสมอครับ ถอดค่ามา ได้เลขอะไรเสมอครับ
บวก
ถูกต้องฮะ ได้เลขบวกเสมอครับนี่คือ เงื่อนไขสิ่งที่เรียกว่าค่าสมบูรณ์ ไม่เคยเรียนมาก่อนเนาะใช่ป่ะอันนี้ครั้งแรกอืม นะฮะ พี่คุยต่อ ไอการที่ได้เลขบวกเสมอเนี่ยมันเหมือนกับการทำบางสิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วครับที่ทำแล้วจะได้เลขบวกเสมอนั่นคืออะไรฮะ
อืม
ในพิชคณิตในตัวแปรในพวกพหุนามมันมีบางตัวมีบางสิ่งที่ที่เอาไปทำอย่างนี้แล้วจะไม่เคยได้เลขลบเลยได้เลขบวกเสมอครับ
ไม่รู้
อืมแต่มันมีไหมเคยเห็นไหม
น่าจะ ไม่แน่
ไม่แน่ใจเลยเหรอ อ่า ได้ เอาล่ะ งั้นอธิบายให้ อ่า พี่ติดไว้ตรงนี้นะ ค่าสมบูรณ์ ถอดค่าแล้วได้เลขบวกเสมอ มันมีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือยกกำลังสองไง เมื่อ ยกแล้ว ได้ผลใช่ป่ะ เป็นเลขบวกเสมอเหมือนกันครับ โอเคไหม ยกตัวอย่างเช่น ห้ากำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่ห้า
ยี่สิบห้า ลบห้ายกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้า
ก็ยี่สิบห้าเห็นเปล่า เห็นไหมเห็นไหม เลขบวกเสมอนะครับ มาฮะ ห้าถอดค่าสมบูรณ์ได้เท่าไหร่ครับ
เลขห้าถ้าสมมติก็ได้ห้า
ได้ห้า เอ่อ ลบห้าถอดค่าสมบูรณ์ได้เท่าไหร่ครับ
ห้า
ก็ห้า เพราะนั้นถ้าเกิดพี่บอกว่าด้วยด้วยสองบรรทัดข้างบนพี่จะพูดว่า x ถอดค่าสมบูรณ์ได้หลายกรณีเลยถูกปะ ได้สามกรณีถูกปะ ขึ้นอยู่กับค่า x เป็นค่าอะไร แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่า x ถอดค่าสมบูรณ์ยกกำลังสองจะเท่ากับอะไรครับ
ลบก็ก็ x กำลังสอง
จบไหม ทันไหม ด้วยสองอันเนี้ยจึงสรุปได้เป็นอันนี้โอเคไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในหลายๆครั้งการแก้สมการหรืออสมการก็แล้วแต่ ค่าสมบูรณ์ absolute นะเราใช้การยกกำลังสองครับ ช่วยได้ครับ โอเคไหมอืม อันเนี้ยเดี๋ยวตอนเรียนให้น้องไปสังเกตนะว่าครูน้องจะพาคุยเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ จะพาคุยเรื่องนี้อย่างไร เพราะว่านี้เป็นหนึ่งในเทคนิคในการแก้สมการค่าสมบูรณ์นะครับ อืม แต่อันเนี้ยพี่พยายามอธิบายออกมาว่ามันมีลักษณะที่มันคล้ายกันที่มันเหมือนกัน เพราะนั้นพอมันคล้ายกันมันเหมือนกันเนี่ย เราสามารถเอาสองอย่างเนี้ยมาทำคู่กันได้เลย คือมันถอดค่าสมบูรณ์ใช่ไหม ไม่อยากถอดเป็นสามกรณี จับยกกำลังสองเลย เพราะการยกกำลังสองทำให้เหลือกรณีเดียว คือกรณีที่เป็นค่าบวกเท่านั้น โอเคไหม นะครับ นะมีมีหลายหลายจุดแล้วนะที่ ตอนที่น้องไปเรียนที่โรงเรียนฝาก ฝากน้องไปสังเกตนะครับฝากไปสังเกตนะ คือ การการเรียนหลายๆรอบเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี นะ สมัยพี่เขาว่ากันว่าอย่างนี้อืม เขาบอกว่า เอ่อถ้าเราได้เรียนกันถึงสามรอบนะครับถ้าเราได้เรียนกันถึงสามรอบเนี่ย เราจะเรียนเก่งเลย ความหมายคือรอบแรกเนี่ย เอ่อเราอ่านเอง อ่านแบบไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะว่าบางบางเรื่องมันยากใช่ป่ะเรื่องคณิตศาสตร์บางเรื่องเป็นนิยามอย่างเงี้ยอ่านไม่เข้าใจก็อ่านไปอ่านไป การอ่านเองรอบแรกจะทำให้เรารู้ว่า เราไม่รู้อะไรบ้าง โอเคไหม ไม่ได้ทำให้เรารู้ว่าเรารู้อะไรนะทำให้เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรบ้าง คือตัวเราเองอ่ะจะมาถึงม สี่ได้เรามีความรู้ระดับมต้นระดับประถมถูกป่ะ เออแต่ว่ามันจะมีสิ่งใหม่ รอบแรกที่อ่านเองคืออ่านเพื่อที่จะรู้ว่าไม่รู้อะไรนะครับ รอบที่สองฮะก็คือการไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเรียนกับคุณครูเนี่ยนะฮะ เอ่อ เนื่องเนื่องจากว่าครูใช้เวลากับเราเยอะถูกป่ะโรงเรียนอ่ะถ้าถ้าพี่กับน้องเจอกันแค่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองไม่เยอะใช่ไหมอ่าเราไปเรียนกับครูเนี่ย วิชาคณิตศาสตร์ก็สี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงป่ะของโรงเรียนเรา ประมาณได้ไหมอืม ก็ เอ่อ ให้น้องทำความเข้าใจในสิ่งที่เรียนครับผมทำความเข้าใจ ดังนั้นถ้าเกิดน้องอ่านมาก่อนรอบแรกเนี่ย น้องจะรู้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยฉันไม่รู้เวลาที่ครูสอนน้องจะได้ตั้งใจเต็มที่นึกออกป่ะอ่านี่คือเคล็ดลับนะฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้วมนุษย์อ่ะไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะ ผู้ใหญ่หรือเด็กกว่าเราก็เป็นมนุษย์เป็นอย่างนี้ทุกคนคือเราไม่สามารถโฟกัส ได้ตลอดเวลา โอเคไหม เราไม่สามารถโฟกัสหรือว่าจดจ่อใช่ป่ะตั้งใจได้ตลอดเวลานะครับนี่คือธรรมชาติมนุษย์นะ ถ้ามนุษย์คนไหนตั้งใจได้ตลอดเวลากำหนดจิตใจให้มันมีความรู้สึกมีสติหรือว่าตั้งใจได้ตลอดอันนั้นถ้าในศาสนาพุทธคือบรรลุอรหันต์แล้วนะ <laughs> เพราะนั้นเราเราทำไม่ได้อยู่แล้วเรื่องปกตินะครับอืม เราก็เรียนไปด้วยความตั้งใจระดับกลางนะระดับกลาง แต่พอถึงจุดจุดที่เราเคยอ่านมาเจอแล้วเรากาหัวมันไว้ว่าแบบนี่งงมากเลยนิยามนี้ไม่เข้าใจเลยนะฮะเราก็ตั้งใจระดับสูงขึ้นมานะกราฟมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือความลับเนาะ ทีนี้เรียนรอบที่สามคืออะไรเรียนรอบที่สามคือการเก็บตกทั้งหมดฮะ เก็บในสิ่งที่เราเรียนแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ เอ่อเราเข้าใจแหละ แต่ว่าเรายังเข้าใจไม่ถึงระดับลึก เพราะว่าข้อสอบบางทีอ่ะชอบออกแบบถามลึกใช่ป่ะ ลึกกว่าสิ่งที่เรียน ซึ่งการที่เราจะทำได้อ่ะแปลว่าเราต้องเรียกว่าอะไร เราต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น เอาจริงๆสิ่งเหล่านี้มันไม่แฟร์นะ เพราะว่าครูที่ออกข้อสอบอ่ะ ครูเอ่อทำโจทย์เรื่องนั้นหรือว่าสอนเรื่องนั้นมาเป็นสิบปีแล้วถูกป่ะ คือครูมีความเชี่ยวชาญแน่นอน แต่ว่านักเรียนเพิ่งเรียนเรื่องนั้นมาแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงเท่านั้นเอง จะให้นักเรียนเชี่ยวชาญเท่าคุณครูเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะฮะ เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องมีการเรียนรอบสามครับ คือการทำโจทย์ การทบทวน การย้อนกลับไปดูว่าไอ้ที่เราเรียนแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยพี่อยากให้น้องอ่ะใช้เวลาที่เราเจอกันร่วมกันเนี่ยในการเรียนรอบที่หนึ่งกับรอบที่สามครับ โอเคป่ะน้องไม่ต้องเรียนรอบสองกับพี่ น้องไปเรียนรอบสองกับคุณครูที่โรงเรียน เพราะเขามีเวลาเยอะกว่านะครับ อืมเรียนรอบหนึ่งเนี่ยพี่ก็จะเล่าไปอย่างเงี้ย เฮ้ยจุดนี้มันน่าสนใจ เฮ้ยจุดนี้ไปฝากไปฟังหน่อยว่าครูเขาจะสอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เรียนรอบสามคือพี่ก็จะเน้นตอบคำถามของน้อง ถูกไหมเออน้องก็มาถึงโจทย์เท่านี้ผมทำไม่ได้เลย เออแต่ผมทำมาแล้วนะทำมาถึงจุดเนี้ยแล้วผมงง ผมไปต่อไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่น้องขาดไม่ใช่ขาดความรู้ แต่ขาดความเชี่ยวชาญ นึกออกป่ะ เนี่ยแหละ ถ้าเราใช้เวลาร่วมกันในเลเวลหนึ่งกับเลเวลสามได้อะเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ โอเคไหมอืมเอาละไปต่อ